ไปไหนมาลูก
ให้พี่แกนะ
หาพี่แกน พี่แกนเขาอยู่บ้านหรือ ไป
ไม่ใช่น้องน้องที่บาไปดูแล้ว
อ๋อน้องที่ว่า แล้วเดี๋ยวหนูไปเอาอะไรของเขามา เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาอะไรที่บ้านพี่แกนมา อันนั้นรองเท้าใคร
อะไรลูก
เท้าใครไม่เอาแล้วหมีล่ะ หมีใคร
เบบี้ฟู
แอะตะกปอกเอามาจากไหน
จากตรงนู้นมา
โอ้อะแล้วรองเท้าที่ใส่อยู่ของใคร เนี่ย ที่ใส่อยู่อะที่หนูกำลังใส่อยู่ของใครอะเอาของใครมาคะ
ของ ของอะไรลูก
เอาของใครไม่รู้แล้วเอาของเขามาได้ไงอะของพี่แกนหรือเปล่า
ไม่ใช่ ของพี่แกน
เอา
มีขี้ไก่ด้วย อ่ะ น้องแม่เนี่ย
นั่งกับแม่ แล้วหนูจะทำอะไร
นั่ง เอิญนัดปลา
แล้วหมีเนี่ย แม่เอาไปแม่เอาไปโยนทิ้งเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อ้าว
นั่งไว้
เอานั่งไว้ แล้วเฟรลี่จ๋าทำอะไรน่ะ
ของเล่น
เล่นของเล่น หมีนี่